เนี่ยมาแล้ว โอ้โหรักกูจัง ไม่กัดหรอก เฮ้ยแต่แต่ถ้าพี่อยู่นะมันมาด้วย
มันกระโจนเอ้ยโอ้โหเยอะแยะ
ไหน
ไปเถอะก๊อฟก๊อฟไปเถอะ กูไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ สวัสดีครับ อ้าวเงียบ <laughs> เออพูดได้ดิเออ
สวัสดีครับ
ไอคนอยู่ไหน
สวัสดีครับ
โอเควันนี้เรากำลังเดินทางไปโคราชนะครับผมโคราชตอนนี้ก็ มีเพื่อนร่วมทางเป็นชินจังนะฮะ นี่ กี่ชั่วโมงเนี่ยเดินทาง
สองชั่วโมงครึ่งครับ
สองชั่วโมงครึ่งนะเดี๋ยวไปเจอที่โน่นเลยดีกว่าเนาะ
ครับ เบรกเบรก
หิวข้าวแล้วครับผม กินไหนดี
นี่เลยครับไก่ย่างสวนกวาง
นี่เลยนะ โอเค นี่ไงข้าวขาหมูก็มี บังกินได้ไหมข้าวขาหมู
ฟังกินได้ครับทุย
เมนูเพียบครับ
คือมันมีประวัตินะไก่ย่างเขาสวนกวาง
ประวัติคืออะไร
คือ คือจริงๆอะไก่ย่างเนี่ยมันไม่ได้ทำมาจากไก่นะที่เนี่ย
ทำจากอะไรผมทำจากไก่
ทำจากเขากวาง
ไก่ย่าง
จริงๆเนี่ยเออ
ทำจากเขากวาง
เออ
อาหารวันนี้นะครับ เริ่มจากลาบหมู ยำไส้ตัน น้ำหมูกรอบแล้วก็ไก่ย่างโคราช โดนลูกค้าเท ร้องไห้เลยเนี่ย
เนี่ย
เอาแล้ว
โอ้
ลูกค้าไม่เลื่อนนัดไปแล้ว
บอกก่อนดิ
เฮ้ยอย่างนี้ดี
เออวันนี้คือจริงๆแล้วจะไป เราจะไปหาลูกค้านะครับก็คือ จะไปนำเสนอเกี่ยวกับ ระบบที่ว่า กำจัดตะกันกำจัดเอ่อไบโอฟิล์มแต่ไม่ใช่สารเคมี อยากรู้อยากรู้ดูคลิปหน้านะครับว่ามันคืออะไรแต่วันนี้พักใจก่อน
โดนเทบ่อยไหม
ครั้งแรกในรอบปีครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ อ่าไปไปไปอยู่น้ำตกก่อนไป
นี่ นี่นี่เราจะไม่สั่งกาแฟเขาสักแก้วเลยไหม
เอานะเราใช้พื้นที่เขาก่อน เดี๋ยวจัดกาแฟให้แจ่มๆ
อ่ะในโซนแรกก็จะมาดูกับในโซนของ ปลานะครับ
ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาพูดเพราะ
ปลาคาร์ฟเหรอ
ปลาค่ะ
เอาปลาคาร์ฟ
ตัวเมีย
เอาตัวเมียด้วย พอได้พอได้
อ่ะอันนี้ก็มามาชม
นกนกยัง นกแก้วมามาอะไรนะ
มานี่
ไม่ใช่ไม่ปลาคอเหรอ
มานี่แล้ว มันนกเงือก
เอานกเงือกเหรอ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อนกเงือกว่ะ นะครับไปชมน้ำตกกันต่อครับ
โอ้น้ำตกน้ำตกสุดมากครับ
จริงๆต้องมีต้องมีต้องมีสักรูป
ห้าร้อยป่ะ
จริงต้องมีสักรูปนะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยอะไร
ลงน้ำ เอาไหมเฟิร์ส
ได้ได้แต่ว่า เดี๋ยว
นี่ อีพี
เรา
อะไรครับ
อี พี แรก อี พี แรกแต่ว่าเราเราไม่ได้มาพักที่นี่ที่แรกนะ
อีพีแรก
เดี๋ยวจะไปพาเพื่อนไปดูสัตว์นะครับ
ไปดูสัตว์ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวติดตามมาต่อ
โอ้โห โอเค
เดี๋ยววันนี้พักกินกาแฟก่อน
โอ้แม่เจ้า ฝนตกหนักมากครับผม เอาละครับเจอปัญหาครับผม
โอ้ขี้มาเลยว่ะ
วัวครับวัว ฝังทางอยู่ นะครับ
สวัสดี มานี่ดิ ไม่มาไปแล้ว
ขนาดวัวยังเมินครับผม ไปครับเริ่มกลัวครับผม
วัวดิดคิกแบ็กให้
อ๋อวัวเริ่มกลัวครับ
เราเนี่ยกลัว
จานเอานี่มาจับ
กบกบไปกระจก ไปกระจก เหมือนจะเป็นทางเข้านะครับผม
วัดถ้ำพระโพธิสัตว์
อ๋อ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับผม
อ๋อตรงนู้นเขามีอีก ยังไม่เจออีกอะลิงอะ ไปทั้งหมดสามร้อยขั้นใช่ไหมครับ สาม
ก็คือ ก็คือเดี๋ยวผมต้องไปจอดรถตรงโน้นใช่ไหมครับ
จอดรถทางโน้น
อ๋อแล้วก็ขึ้นไปสามร้อยขั้น
แล้วแล้วสามร้อยขั้นนี้ถึงเลยไหม อ๋อโอเคครับได้ได้ไปงั้นเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับป้า นี่เลย
เฮ้ยนี่นี่นี่
ลิงเลยดิ โอ้โห กลัวลิงด้วยกู มีเต่าปะ
มีต่ออย่างนี้
เต่าดีกว่าลิงกลัว
เต่า
ไอ้นี่เต่าน้ำ
อ๋อลิงมันอยู่นี่ ยังมาแล้ว โอ้โหรักกูจังเลย ไม่กัดล็อก เฮ้ยแต่แต่ทับอยู่นะมันมาด้วย
มันกระโจนเอ้ยโอ้ยเยอะแยะ
มา
ไปเถอะก๊อบก๊อบไปเถอะกูไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้
มันทักทายหรือเปล่า
อันนี้พระแม่กวนอิมนะครับผม
หมาเห่ากันให้เกลียวกราวครับ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่บรรยายนี่บรรยายลิงหน่อย
ลิงกำลัง จักจักอยู่นะครับผม
อ้าวอะไรลิงยักษ์จัก
รักจริงๆ ไปเถอะครับเดี๋ยวมันโดดขึ้นรถ ฝากบ้าง
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาแล้ว
ก็จะไม่ได้คำคมเลย
โอ้ยคือคิดสดเลยเออ วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะโดนเทแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ต้อง ปรับตัวครับ
แก้สถานการณ์ใช่ไหม
แก้สถานการณ์ให้ไว
มีอะไรจะบอกคนที่กำลังฟังอยู่บ้างครับ
ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ
ที่เป็นวิศวกรเหมือนเราเนี่ย
เอ่อ
ว่าเจอเคสเนี้ยเคสลูกค้าแบบนัดไว้แล้ว แล้วเบี้ยวอ่ะ อืมทุกคนต้องเคยเจอเนาะ
เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เรียนรู้อะไรได้บ้าง
ก็ต้อง ก็ต้องแก้ไขปรับตัวกันไปแล้วก็ทำนัดใหม่ครับ
เอ้าแค่นั้นน่ะ เอาแบบคมๆแบบว่าหล่อๆหน่อยดิขอคมๆหน่อยครับสักสักหนึ่งประโยค
ปรับ
สดๆเลย
ปรับตัวให้ไว
อะไรนะ
ปรับตัวให้ไวลงมือทำ
ให้เร็ว
แค่นั้นครับ
โอเคเจอกัน อี พี หน้าครับผม
ครับ